ลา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 อุ้ย มีใครแอบดูเราอยู่นะ อ๋อ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองนี่เอง สวัสดีค่ะ จำเสียงนี้ได้ไหมเอ่ย ไหนลองทายสิ เสียงของใครนะ ใช่เสียงครูแป้งหรือเปล่าคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เสียงครูแป้งเองค่ะ อ่า วันนี้เด็กๆจะมาพบกับครูแป้งในรูปแบบตุ๊กตาไหมพรม เดี๋ยวเรามาเรียนรู้การอ่านหนังสือวรรณคดีลำนำกันดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เด็กๆเตรียมหนังสือวรรณคดีลำนำที่มีรูปแม่นกกำลังป้อนอาหารลูกนกขึ้นมาเลยค่ะ เมื่อหยิบขึ้นมาแล้วเปิดไปเลขหน้าสามสิบเอ็ดได้เลยนะคะ มีเลขสามและเลขหนึ่ง อยู่มุมล่างขวาของหนังสือนะคะ หยิบขึ้นมาหรือยัง ถ้าหยิบขึ้นมาแล้ว มาดูหัวข้อเรื่องกันนะคะ เรื่องวันนี้ที่ครูแป้งจะพาอ่านก็คือ ฝนตกแดดออก พร้อมแล้ว เด็กๆใช้นิ้วชี้ที่ถนัด ชี้ใต้คำแล้วอ่านออกเสียงไปพร้อมกับคุณครูนะคะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน จบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราอ่านทบทวนอีกรอบนึงนะคะ พร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ โผผินบินไป ไม่รู้หนทาง ไปพบมะพร้าว นกหนาวครวญคราง พี่มะพร้าวใจกว้าง ขอพักสักวัน จบแล้วค่ะ ครูแป้งพาเด็กๆอ่านออกเสียงสองครั้งแล้ว หลังจากนี้เพื่อความแม่นยำและความเก่งขึ้น ขอให้เด็กๆนั้นฝึกซ้อมอีกสักสองรอบก่อนนะคะ หรือถ้ายังไม่มั่นใจ ก็ให้ฝึกซ้อมบ่อยๆ อ่านบ่อยๆ นะคะ แล้วก็อัดคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะ คุณครูอยากเห็นเวลาเด็กๆอ่านหนังสือจังเลยค่ะ วันนี้ครูแป้งก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ